การที่เรายอมยกโทษหรือให้อภัยใครง่าย ๆนั้นนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเรานั้นเป็นคนโง่หรือเป็นคนที่เสียศักดิ์ศรีหรือเป็นคนที่เสียเปรียบอะไรนะครับ แต่ในความเป็นจริงนั้นนะครับ มันกำลังทำให้เราได้ฝึกบารมีขั้นสูง หรือบำเพ็ญเพียรบารมีขั้นสูงอยู่นะครับ โดยการที่เราฝึกให้อภัยทานง่าย ๆ นั่นเองนะครับ เพราะสิ่งนั้นมันจะทำให้ชีวิตหรือจิตวิญญาณคุณมีความสุขมากขึ้นนะครับ แล้วมันจะทำให้คุณนั้นเอาเวลาที่คุณต้องไปมัวแต่โกรธแค้นเคืองใครนะครับ มาโฟกัสกับเป้าหมายในชีวิตของคุณมากขึ้นนะครับ และจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ และมีความมั่งคั่งร่ำรวยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ และหนึ่งสิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น และสร้างบุญสร้างบารมีได้ทุกวันนะครับ คือการฝึกให้อภัยทานนั่นเองนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ครับ ผมโค้ชไดถ้าต้องการเรียนคอร์สออนไลน์หรือคอร์ส วี ไอ พี นะครับ ก็สามารถที่จะทัก inbox หรือสอบถามเข้ามากันได้ครับ เรามีคอร์สเปลี่ยนชีวิตด้วยจิตวิญญาณ แล้วก็มีคอร์สนอนเฉยๆก็รวยได้นะครับสำหรับใครที่สนใจเปลี่ยนชีวิต หรือต้องการอิสระทางการเงินหรือเวลานะครับ ก็สามารถทัก inbox หรือสอบถามเข้ามากันได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณครับ